พลังใจที่ทรงพลังและแข็งแกร่งนั้น จะทำให้ก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้ เมื่อมีพลังกับจิตใจที่ดี ก็ย่อมอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข เหตุผลที่ต้องสร้างพลังงานให้แก่ใจอยู่ตลอด ก็เพื่อทำจิตใจให้สะอาด สว่าง สงบ เพื่อจะได้มีพลังทางใจเพิ่มขึ้น สำหรับนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป หากว่าเราใช้มันหมดไปเรื่อยๆ โดยไม่เพิ่มพลังให้ใจ ใจก็จะอ่อนแอ เมื่อเราใจอ่อนแอ การปฏิบัติหน้าที่และการต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิตก็จะทำไม่ได้ หรือไม่เรียบร้อยตามที่ควรจะเป็น คนเราที่มีความยุ่งยากเกิดขึ้นในใจ มีความทุกข์เกิดขึ้น เพราะกำลังใจมีไม่มากพอที่จะต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้น เนื่องจากสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกมีสภาพยั่วยวน ชวนใจ ทำให้กำหนัดบ้าง ลุ่มหลงบ้าง มัวเมาบ้าง ในขณะใดที่ใจถูกกิเลสครอบงำ และเรายังเป็นอยู่อย่างนั้นบ่อยๆ กำลังใจของเราก็จะหมดสิ้นไป เมื่อกำลังต้านทานหมดไป ความอ่อนแอก็เกิดขึ้น แล้วก็พ่ายแพ้ต่อสิ่งเหล่านั้นไปโดยปริยายผู้คนทั้งหลายที่มีชีวิตคลุกคลีอยู่ในโลก มีการงานที่ต้องจัดต้องทำอยู่ตลอด มีปัญหาร้อยแปดเกิดขึ้นในวิถีชีวิต เราจะพบว่ามันมีทั้งความสุขและทุกข์ สุดแล้วแต่อารมณ์ที่จะมากระทบ บางอย่างก็ทำให้เราหนักใจ บางอย่างก็ทำให้เราสบายใจ ความสบายใจนั้นเรียกว่าเป็นเรื่องของความยินดี ส่วนความไม่สบายใจเรียกว่าเป็นเรื่องของความยินร้าย เราอาจจะเข้าใจผิดว่าความยินดีนั้นเป็นคุณ ความยินร้ายนั้นเป็นโทษ แต่ความจริงก็ไม่ถูกตามหลักนัก เนื้อแท้แล้วมันเป็นเรื่องของความทุกข์เท่าๆกัน ต่างกันเพียงว่า ความยินดีนั้นมันอำนวยความทุกข์ในภายหลัง ส่วนความยินร้าย มันเป็นทุกข์ในทันทีเมื่อมีความยินดีก็อาจรู้สึกว่าไม่มีทุกข์ในขณะนั้น เพราะเรากำลังเพลิดเพลิน แต่ความเพลิดเพลินนั้นไม่ถาวร อาจเปลี่ยนเป็นความไม่เพลิดเพลินเมื่อใดก็ได้ ความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นกฎตายตัว ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงกฎอันนี้ได้ สิ่งทั้งหลายมันมีสภาพไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา กฎอันนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นแก่สิ่งใด ต่อให้เรากำลังใจดีหรือมีความสุขอยู่ ไม่เท่าไหร่ สิ่งนั้นก็จะเปลี่ยนสภาพไปเป็นเรื่องปกติ พระพุทธองค์ทรงสอนไม่ให้เรายินดียินร้าย เพราะจะได้ไม่มีความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะปัญหาดังกล่าว ที่เกิดเป็นปัญหาขึ้น ก็เพราะว่าเราเข้าไปยึดถือในสิ่งนั้น คิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ ความยินดีนี้จึงเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ได้เสมอ ส่วนความยินร้ายนั้น มันก่อให้เกิดความทุกข์ได้ทันที เพราะเวลาใดที่เกิดความยินร้ายเราก็จะร้อนใจ แน่นอนว่า ใครๆก็ต้องการแต่ความยินดี แต่ในความยินร้ายที่เราบอกว่าไม่ต้องการมันนั้น ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน ฉะนั้น ในการปฏิบัติธรรมจึงวางหลักเกณฑ์ไว้ว่า ไม่ให้ยินดีหรือยินร้ายในสิ่งใด เวลาที่ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รับรส กายได้สัมผัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ให้วางเฉยเอาไว้เฉยๆ การทำใจเฉยๆอาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าเราพยายามฝึกฝน หมั่นคิดด้วยปัญญาให้บ่อยๆ เพื่อให้มองเห็นสิ่งนั้นให้แจ่มแจ้ง นานไปใจเราก็จะมีความวางเฉยต่อสิ่งนั้นได้เอง เราสังเกตตัวเองได้ว่า กับบางเรื่องเราก็ไม่รู้สึกอะไรเลย ถ้าเราลองศึกษาถึงความรู้สึกในใจเราก็จะรู้ว่า เพราะเรารู้ชัดในเรื่องนั้น รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร มาจากไหน และเป็นอยู่อย่างไร เมื่อเรารู้ชัดตามความเป็นจริง ใจของเราก็ไม่ยึดถือในอารมณ์นั้น แล้วเราก็จะวางเฉยกับมันได้ ความยินดีเป็นสิ่งที่ทำให้ตื่นเต้น ความยินร้ายก็ทำให้ตื่นเต้นเช่นกัน แต่ความวางเฉยนั้นไม่มีอะไรเลย ใจจะไม่ตื่นเต้น ทำความรู้จักและวางเฉย หากแต่ต้องเฉยด้วยปัญญา หมายความว่า เข้าใจเรื่องนั้นได้ทันท่วงที การที่จะเข้าใจในเรื่องนั้นได้ทันท่วงที อาจเป็นเรื่องที่ลำบากอยู่สักหน่อย เพราะตามปกติแล้ว คนเรามักมีสติไม่เท่าทันกับเหตุการณ์ สตินั้นมักจะมาทีหลัง เมื่อสิ่งนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว เราจึงจะนึกมันขึ้นมาได้ ชีวิตเราก็เป็นอย่างนี้ พอมารู้สึกตัวอีกที เหตุการณ์นั้นก็ผ่านพ้นไปเสียแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะยังมีทางที่แก้ไขได้ มีทางที่จะได้รับบทเรียนได้ เพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตใจ ไม่ให้เหตุการณ์นั้นเกิดซ้ำรอยในชีวิตต่อไปอีก เราต้องมีการฝึกพิจารณาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา มันทำให้เรารู้สึกอย่างไรบ้าง เช่น เมื่อเรารู้สึกโกรธ ลองมาวิเคราะห์ดูว่าเราโกรธเพราะอะไร มีอารมณ์ใดมากระทบ จึงเกิดความโกรธขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วสภาพจิตใจเป็นอย่างไร ใจร้อน ใจขุ่น แล้วขณะที่ใจร้อนนั้นเราสบายหรือเปล่า ก็ไม่ได้มีความสบาย มีแต่ความทุกข์ มีแต่กระวนกระวายใจ อาการเช่นนี้เป็นเรื่องของคนที่มีปัญญา หรือเป็นของผู้ไม่มีปัญญากันแน่ การที่เราแสดงอาการเช่นนั้นออกไป การกระทำนั้นเหมาะกับเราหรือไม่ เรามีอายุอานามก็ขนาดนี้แล้ว ผ่านโลกมามากแล้ว ถ้าแสดงอาการฉุนเฉียวอารมณ์ร้อน เราก็เหมือนกับเด็กไม่รู้เดียงสา ไม่มีสมรรถภาพที่จะหักห้ามใจตน นั่นแสดงว่าเป็นผู้อ่อนต่อโลกเกินไป การอยู่ในโลกอย่างอ่อนต่อโลกนั้นเรียกว่าไม่เหมาะสมกับการอยู่ในโลก คนที่อยู่ในโลกจะต้องรู้เท่าทันต่อเหตุการณ์ทุกๆประเภท เพื่อจะได้เอาตัวให้รอดจากสิ่งสิ่งนั้น ถ้าหลบไม่ทัน เสียเปรียบมันบ่อยๆ เราก็จะได้รับความเสียหายในชีวิต แต่หากเราพิจารณาให้รอบคอบ เราก็จะพบความจริงว่า ความตกต่ำนั้นเริ่มต้นด้วยจิตใจ คือจิตใจตกต่ำก่อน ไม่มีสติปัญญาเอาไว้เป็นเครื่องคุ้มครอง สิ่งต่างๆที่มากระทบก็จะทำให้คนคนนั้นขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา ในเรื่องของอารมณ์ก็เปรียบเหมือนกับลูกปิงปองที่ตีไปมาบนโต๊ะ เขาตีมันให้กระเด็นกระดอนไปมาตามใจของเขา คนเราบางทีก็เป็นแบบนั้น ถูกอารมณ์กระทบไปที่ไหน ตีกลับมาที่นั่น อยู่บนโต๊ะบ้าง ตกลงข้างล่างบ้าง พอตกลงไปแล้ว เขาก็หยิบมาตีต่อ ก็เหมือนกับคนเราที่จิตใจขุ่นมัว อยู่ด้วยปัญหาร้อยแปด ถูกมันทำข้างเดียวซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อยังไม่มีปัญญา ก็ถูกมันตีเรื่อยไปไม่รู้จักจบจักสิ้น การที่จะปฏิบัติตนเพื่อให้เกิดความเป็นอยู่ที่เรียบร้อยและไม่มีความยุ่งยากในชีวิต ก็ต้องมีการฝึกฝนจิตใจ การฝึกฝนจิตนั้นถือเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของชีวิต คนเราส่วนมากทำเรื่องอื่นได้เก่งหลายเรื่อง เช่น เล่นดนตรีเก่ง ร้องเพลงเก่ง เล่นกีฬาเก่ง แต่กลับไม่เก่งในทางฝึกตนเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า คนเราการฝึกในด้านกายนั้นเป็นของง่าย แต่การฝึกในด้านจิตนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แต่ถ้าเราทำมันสำเร็จก็เป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่แก่ชีวิตของเรา เราอย่าไปสนใจความชอบหรือไม่ชอบของบุคคลอื่น แต่ควรสนใจว่าเราทำถูกหรือทำผิด และการถูกหรือผิดนั้นก็อย่าไปเชื่อใคร เราต้องเชื่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่าถูกก็คือถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่คนอื่นพูดว่าถูก บางทีก็อาจจะไม่ถูก พูดว่าผิด บางทีก็อาจจะไม่ผิด เพราะคนพูดนั้น บางครั้งก็ยังมีความเห็นเข้าข้างตัวเองอยู่ พูดก็พูดไปตามความเห็นของตัวเอง ตัวชอบสิ่งใดก็ว่าสิ่งนั้นถูก ไม่ถูกใจสิ่งใดก็ว่าสิ่งนั้นผิด นี่ถือเป็นอารมณ์ การตัดสินถูกผิดด้วยอารมณ์นั้นใช้ไม่ได้ การจะอยู่ในสังคม ถ้าหากเราไม่รู้เท่าทันก็เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อย่าไปหวั่นไหวในถ้อยคำที่บุคคลอื่นกล่าวชมหรือติติงเรา เพราะเขาอาจจะพูดชมด้วยอารมณ์ พูดโดยอารมณ์โดยไม่ใช้เหตุผล เราไม่ควรไปยึดไปถือในเรื่องนั้น แต่ก็ควรจะฟังเอาไว้เพื่อประดับสติปัญญา ส่วนตัวเราเองนั้นก็ต้องรู้จักมาพิจารณาตนเอง ให้พิจารณาว่าเรามีความไม่ดีอะไรบ้าง การงานของเราเป็นอย่างไร คำพูดคำจาของเรามันเป็นอย่างไร ความคิดของเราเป็นอย่างไร ถูกต้องตามหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือไม่ ถ้าเห็นว่าถูกก็รักษาความถูกนั้นเอาไว้ แต่ถ้าเห็นว่าผิดก็รีบแก้ไขเสียให้เรียบร้อย ในชีวิตของคนเรามีการกระทบด้วยปัญหาร้อยแปดพันประการ บางคนก็เป็นมนุษย์ที่อยู่ไม่สุข ชอบหาเรื่องให้คนอื่น คนประเภทนี้จะชอบทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ หาเรื่องราวทำให้เขาวุ่นวายใจ จิตของคนประเภทนี้เรียกว่ามีวิหิงสาวิตก คือความคิดอันเบียดเบียนคนอื่นอยู่เป็นรากฐาน ความวิตกสามประการที่พึงละเสียมีดังนี้ แบบที่หนึ่ง เรียกว่ากามวิตก หมายความว่า มีความครุ่นคิดในเรื่องรักเรื่องใคร่ ชอบใจในรูป รส กลิ่น เสียง มีความอยากได้ อยากมี และอยากเป็นในสิ่งที่ตนชอบอยู่ตลอดเวลา อีกพวกหนึ่งเรียกว่าวิหิงสาวิตก เป็นพวกที่คิดแต่จะเบียดเบียนคนนั้นคนนี้ ใส่เรื่องให้เกิดความเดือดร้อนให้มีปัญหา และถ้าหากได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้ว ตัวเขาเองก็ดูเหมือนว่าจะสบายใจในการกระทำเช่นนั้นอีก แบบที่สามเรียกว่า พยาบาทวิตก คือ คิดในเรื่องพยาบาทอยากแก้แค้น ใครทำอะไรให้ตนก็ผูกใจเจ็บไม่ยอมปล่อยวาง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงบอกเอาไว้ว่า ต้องกีดกันพวกวิตกทั้งสามนี้ เพราะเป็นพวกอกุศลมีผลเป็นทุกข์ จงละเสียอย่าคิดในเรื่องเช่นนั้น จงรับรู้ไว้อย่างหนึ่งว่า จิตเดิมของเรามันสะอาด สว่าง สงบอยู่ ความเศร้าหมองทั้งหลายนั้นเกิดเพราะอารมณ์ภายนอกมากระทบ และจับฉวยเอาสิ่งนั้นมาเป็นตัวเรา นี่เรียกว่าไม่ใช่ตัวเอง สภาพเดิมของจิตเรานั้นมันสะอาดบริสุทธิ์อยู่ ใจเรานี้ต่างหากที่ชอบไปรับเอาอารมณ์ เมื่อรับมาแล้วรู้ไม่เท่าทันก็เอามาปรุงแต่ง แล้วก็ไปยึดไปถือไว้ว่าเป็นของตัวเรา เป็นของเราขึ้นมาทันที จึงทำให้เกิดอารมณ์ต่างๆขึ้นมาในใจ เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์บ้าง สุขบ้างเป็นครั้งคราว พยายามยอมรับรากฐานอันแรกไว้ก่อน ว่าใจของเราเดิมนั้นมันไม่สกปรก ไม่ขุ่นมัว ไม่เศร้าหมอง สะอาดอยู่ สงบอยู่ สว่างอยู่ ที่สกปรกก็เพราะว่าอารมณ์มากระทบ รู้ไว้ก่อนเพื่อจะได้แก้ไขได้ง่ายๆ เกิดวุ่นวายก็เพราะเรารู้ไม่เท่าไม่ทัน แต่ถ้าเรารู้ได้ทันท่วงที สิ่งนั้นก็จะไม่มีพิษสงอะไรแก่เรา นำสติปัญญาเข้ามากั้นเอาไว้ ให้มันเกิดแต่เพียงเท่านั้น แล้วหยุดอยู่เพียงเท่านั้น ไม่ให้ก้าวต่อไป ถ้ามีปัญญานำหน้า เราก็จะเฉยๆในอารมณ์นั้นได้ ไม่ติดใจ ไม่พอใจ ไม่อาลัยอาวรณ์ เป็นเพียงผ่านมาแล้วก็ผ่านพ้นไป ไม่รับไว้ ไม่ยึดไว้ ก็ไม่มีอะไรกับเรื่องนั้น หลักการอย่างนี้ถ้าใช้บ่อยๆ เราก็จะมีปัญญามากขึ้น วางเฉยได้ก็ไม่มีความวุ่นวายในจิตใจ ขณะที่จิตสงบไม่วุ่นวาย ขณะนั้นเราก็มีความสุข ทางธรรมะเรียกว่าสันติภาพทางจิตใจ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ความสุขอื่นยิ่งไปกว่าความสงบใจนั้นไม่มี เมื่อเรานั่งมองไปก็จะพบว่าเจ้าสิ่งนี้เกิดเพราะความยึดถือในเรื่องนั้นเรื่องนี้ ให้พิจารณาต่อไปว่า เรื่องที่เราเอามาคิดนั้นสำคัญอย่างไร พิจารณาแยกออกไป ผลที่สุดก็จะพบว่ามันไม่มีอะไร แต่เราต่างหากที่หลงคิดผิดไปเอง คิดให้วุ่นวายไปเอง อันนี้ก็จะช่วยให้จิตใจสบายขึ้น ในชีวิตประจำวันเรามีความสุขทางด้านวัตถุมาพอสมควรแล้ว ควรหาความสุขในด้านสงบจิตใจนี้เสียบ้าง ตามโอกาสที่พึงหาได้ หมั่นพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นในใจสม่ำเสมอ ว่ามันร้อนเพราะอะไร ไฟนี้มาจากไหน มันผ่านมาทางไหน ใจร้อนนี้มันเป็นอย่างไร พิจารณาให้เห็นโทษของความร้อนใจ ความวุ่นวายใจ ความโกรธ ความเกลียด หรือความพยาบาท หมั่นพิจารณาบ่อยๆให้เป็นเรื่องๆไป เวลาใดว่างๆ ก็นั่งพิจารณาสิ่งเหล่านี้ เช่น คนโกรธนี้เป็นตั้งแต่หัวถึงเท้า โกรธทั้งตัวสั่นไปหมด อาการเช่นนั้นลองนึกดูว่าน่าดูไหม ถ้าเราไม่เห็นตัวเรา เราก็ดูคนอื่นได้ เวลาคนอื่นมีอาการเช่นนั้น มันน่ารักที่ตรงไหน สำเนียงที่เปล่งออกมา กิริยาท่าทางที่แสดงออกไป มีอะไรที่น่าชมบ้าง มันเป็นภาพที่ไม่น่าดูเลย เป็นภาพยักษ์ภาพมาร เมื่อเห็นเช่นนั้นก็จงบอกกับตัวเอง เตือนตัวเองเอาไว้เสมอว่า ระวังไว้เถอะนะ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนเขา หากเราไปพบกับอะไรที่ทำให้เกิดอะไรขึ้น ต้องรู้จักเตรียมตัวล่วงหน้า เตรียมพร้อมตลอดเวลา คอยบอกตัวเองเอาไว้ให้ระวัง และรักษาใจของเราให้อยู่ในระดับที่คงที่ ชีวิตของเราอยู่ลำพังไม่ได้ ต้องพัวพัน ต้องติดต่อการงาน ในการติดต่ออะไรกับใครนั้น ถ้าเราไปด้วยใจสงบ เราจะได้เปรียบ แต่ถ้าไปด้วยใจที่ร้อนไม่เกิดปัญญา จะโต้เถียงอะไร จะพูดจะจาอะไรก็ไม่มีแหลมมีคมกับเขา เขาพูดอะไรเราก็ไม่รู้เรื่อง ต้องเสียเปรียบ เพราะว่าจิตใจไม่เป็นตัวเอง จิตใจที่เป็นตัวเองคือจิตใจที่สะอาด สว่าง สงบ เขาพูดอะไรมาก็ฟังรู้ พูดอะไรก็พูดด้วยปัญญา การรักษาใจมันก็ได้ประโยชน์กับเราอย่างนี้เอง การอยู่ชนิดที่ไม่เสียเปรียบนั้น เหมือนคนมีปัญญารู้เท่าทันเหลี่ยมของมนุษย์ ไม่ว่าใครจะมาเหลี่ยมไหนเราก็รู้ แต่หากว่าเราไม่รู้ เราก็โดนเขาโกงบ้าง บางทีเขาพูดให้เราเชื่อใจ ตายใจ เราก็ติดกับของเขา การเช่นนั้น ก็เพราะว่าเราไม่มีปัญญา การอยู่ในโลกต้องอยู่อย่างผู้ลืมหูลืมตา ไม่หลับหูหลับตา มองอะไรก็ให้เข้าใจตามจริง อย่ามองด้วยความหลง ความเข้าใจผิด ในด้านจิตใจของเรานั้น ถ้าหมั่นศึกษาและพิจารณาในทุกวัน เราก็จะมีประสบการณ์ มีความคล่องแคล่วในการแก้ปัญหาต่างๆ เราจะอยู่ในโลกได้อย่างชนิดที่เรียกว่าเหมือนดอกบัวที่พ้นน้ำ ไม่เปื้อนด้วยน้ำ ไม่เปื้อนด้วยโคลน สิ่งสกปรกที่อยู่ในเลนไม่ทำให้ดอกบัวเปื้อนฉันใด เราผู้อยู่ในโลกนี้ ถ้ามีปัญญา จิตใจก็จะอยู่ในสภาพที่สงบได้ฉันนั้น